สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กันใน map Squid Game นะครับ ในเกม Roblox ไปเลย อันนี้เราเรียกหันแล้วมันเป็นชิปเกมนะครับแต่อันนี้มันเป็น Squid Game ไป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 379ตัวอะไรอะ379ชาหนอดเหรอ ชาหนอดมาซ่องซ้ำสู้นี่ฮัลโหลเข้าใจไหม ทุย Red orange yellow green มันเราจะชาหนอด อืมอืมอืม ตึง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  ชอบการสแปมต่อยคนอื่น ถ้าไม่มีคนอื่นมาขัดขวางมันจะดีกว่านี้ ยุ่งอะไรอะฮะ ยุ่งเหรอฮะหาเรื่องเหรอฮะ หาเรื่องเหรอ ลุมต่อยมาดิลุมต่อยมาดิ เอามันดิไอ้ผู้หญิงนี่ก่อนติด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  เอาใช่ไหมฮะเอาใช่ไหมฮะเอาใช่ไหมฮะเอาให้ นี่ฉันมาอยู่ที่เกาะไหนวะเนี่ยโอ้ยตัวมันตัวเหมือนฉันเคยดูหนังเรื่องนี้มาก่อน ชื่อไอ้กูก็ว่าโบซิลเลยนะ เร่เลย ไม่เลย อ่ะสำหรับคลิปนี้ครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับน้องถังนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายวู้ฮู้